มกรา
ห้าโมงยี่สิบนะคะ
เข้าออเดอร์ไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยมันบอกไหม
อ่ามันไม่ได้บอกอ่ะแต่มาดูนี่นี่
เอามันไม่ได้บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงวันที่หนึ่งไง
อ่าเห็นไหมแต่ดูนี่ดิ
หนึ่งเดือนสิบสองนี่ไง
พอร์ตมีสี่พันห้านะ
เอ้ยวันวันที่สิบสองเดือนเดือนหนึ่งอา
อ่า ใช่ใช่พ่อร์ตมีสี่พันห้าแต่จะปิด
แปดพันสาม
แปดพันนะคะกำไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาปิดกันค่ะ
อ่ะปิดเร็วปิดเร็วปิดเร็ว
มันนานช้าว่ะ
นะ นี่ยังไม่ว้าวนะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กว่านี้
มีจะไทยนะคะเราปิดกันตรงนี้แหละเราเห็นมันห้อย
อ่าปิดเลยครับปิดเลย
ตอนแรกดิวกะจะเอ้ยยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวรอ
อ่ะยัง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 
ช้าหน่อยนึงนะเน็ต
ปิดสิเอา
เน็ตมันช้าครับ หดละหดหน่อยนึง
ปิด ไม่ต้องรีบกดอ่า ปิดไปฮะ นะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ในรถ เอส แอล เค นะครับเพราะรถ เอส แอล เค กำลังอยู่อู่นะ
ไปนอนพักนิดนึง
เออ เอส แอลเคนอนพักนี่นี่กำลังปิดออเดอร์อยู่นะครับ
ก็หดมากนะคะอาจจะเหลือสัก เจ็ดปี
แปดถ้วนและ
อ่าแปดห้วนไป
อืมนี่ปิดกันบนรถเลยครับเพราะว่ากราฟมันทุบทุบลงมาไม่ให้เราตั้งตัวไง
แท่งนี้แหละ ตอนแรก
เราเลยต้องรีบปิดนะครับ
คือนี่ดิวจิตแข็งนะดิว แหม่นะ
นี่ปิดนี่ไม้ละสองร้อยกว่าเหรียญเลยเนี่ยไม้ละสองสามร้อยเหรียญเลยเนี่ย เดี๋ยวอ่ะปิดไปเรื่อยๆ โหสุดยอดอะ จิตแข็งสู้แท่งเทียนจริงๆอันนี้จิตแข็งทนฟ้าเพราะมันทุบเรื่อยๆเลยอะ แต่นี่ยังไม่ว้าวนะครับ
คือดิวเป็นหมอดูค่ะดิวดูไว้แล้วดิวกะจะปิดสักวันพฤหัสด้วยซ้ำแต่ทนฟ้าได้
อ่าไปปิดปิดอ่า
อ่ามาดูกันค่ะผลนี้ แปดสามเจ็ดสามจุดเก้าหนึ่งนะคะ
ยังไม่ว้าวยังไม่ว้าว
ยังไม่ว้าวนะคะมามาดูต่อปึ๊บ
นี่นี่นี่ อ่านี่มาดูอีกพอร์ตครับนี่
เราไม่ได้มีพอร์ตนี้แต่ได้มาดูกัน
เด้ว้าว
ป้า เห็นออเดอร์ไหมคะมาดูออเดอร์กัน
พอร์ตนี้โหดมากครับ GU เหมือนกัน
เรามาดูเรามาดูว่าเรามีไม้เท่าไหร่
นะ อ่ะ เร็วๆรีบรีบรีบปิดเถอะอย่าเพิ่งโม้
ตอนนี้บวกเท่าไหร่ เอ้ยดูยอดดูยอด
บวกอยู่ สองหมื่นสามพันเหรียญอ่ะปิด
เอาละค่ะปิดเลย
ปิด ไม่ปิดจากไม้ไม้หนักไม้ไม้หนักสุดก่อนนะ
เดี๋ยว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 ต้องกดขนาดอ่า นี่ไงไล่อยู่เน็ตมันไม่มา
ไม่มาบ้าอะไรล่ะ
<laughs> มันยังอึนอยู่นะคะอินเทอร์เน็ต มัน
ต้องมีจังหวะของมันกดปุ๊บ
มันก็จะนานหน่อยมันไม่ได้อยู่หน้าคอมนะถ้าอยู่หน้าคอมมันก็จะปึ้ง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 อะนะ อันนี้มันเป็น
อ่า
iPad ก็ยัง
การนั้นแปดพันอันนั้นแปดพันสามอันนี้สองหมื่นสามก็ประมาณสามหมื่นหนึ่ง
ครับ สามหมื่นอ่านิดหน่อยเดี๋ยวเรามากดเครื่องคิดเลขให้ดูกัน
อ่าสามหมื่นหนึ่ง ก็ล้านหนึ่งนี่ล้านหนึ่งนิดๆเนาะ
แต่ แต่มันหดแล้วไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่า
ก็เร็วๆเถอะปิดช้าน่ะ นี่ผลของการใส่หลายไม้มันเป็นอย่างนี้แหละ
ขอให้ทุบขอให้ทุบยาวๆนะคะ
แอบมาปิดไปเรื่อยๆปิดไปเรื่อย
นะ ขอให้อย่าเพิ่งหมดนะลูกจ๋า
ผมว่าหลายหลายคนน่าจะขายหมูคู่นี้กันไปเยอะนะครับ ใช่ไหมหลายคนน่าจะขายหมูคู่ จี ยูกันไปเยอะ
อ่าแต่เดี๋ยวก็แบบเขาเรียกว่าสายซุ่มนะ
เพราะว่าเกมอย่างเกมเองก็ปิดเกมปิดเท่าไหร่นะประมาณสามพันเหรียญ
ใช่ อันนี้ดิวดิวถือรอ
แต่แต่ว่าเราอะเราพยายามบอกดิวให้ปิดแล้วแต่ว่าดิวบอกว่า
ดิวกะว่าดิวจะปิดร้านหนึ่งนะ
อ่า นี่ก็ได้ไอการฝากเงินเพย์บงเพย์แบ็กอะ
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูประวัติเลย
พอ เออเดี๋ยวหาว่า
เอาเอากดรายเดือนกดรายเดือน
หาว่าคุณดิวเทรด demo หรือเปล่าคะ
มามา
ก็เดี๋ยวเรากดแต่บ้านแม่นี่ก็ก็พอร์ต demo นะ
ดิวที่ เอ อนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออรถรถรถแม่ก็พอร์ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
demo
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ่งปิดยิ่งทุบเว้ย
เออยิ่งทุบอ่ะ
คือ คือวันนี้ดิวดูดวง Forex ไปแล้วนะคะว่า
ปิดไปปิดไป
อ่า วันนี้ยังไง
เฮ้ยไม่ปิดไม้หนักๆอ่ะไม้หกร้อยกว่าไม่ปิดอ่ะ
มันจะต้องทุบแรง อ๋อ พอดีกดตรงกลางค่ะ
เออดูหลอดด้วยดิปิดหลอดหนัก
โอเคอ่ะ ยังไม่หมดนะคะ มันเท่าไหร่อะกี่ไม้อะคิดเอานะ
ประมาณสองสามร้อยไม้เนี่ยมั้งเออรอบสุดท้ายแล้ว
กดวันนี้
ไกลหมดแล้วโอ้เหนื่อยมาก เป็นห้านาทีที่ห้านาทีหนึ่งล้านอ่ะดิวเนี่ยคลิปคลิปนี้จะครบห้านาทีแล้วอีกสามวิ
ยอดไหม ปิดออเดอร์ใช่ไหม
อ่ะอีกสองวิหนึ่งวิ ห้านาทีหนึ่งล้านห้านาทีหนึ่งล้านเอามาดู
มาดูกัน ประวัติ อ่าเราปิด limit ทิ้งด้วย อ่ะ
อ่าอ่าดูดูประวัติดูประวัติ
ประวัตินะปรึ๊บเราสไลด์มาดูกันนะปรึ๊บ
ไปร้านทุเรียนเลยไหมอ่านี่ฮะสองหมื่น
สองสามสองศูนย์สามจุดสองแปดนะคะ
นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้แปดพันกว่านะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาจะกดดูประวัติให้ดูนะคะ
เอาประวัติประวัติละลายเดือนเดือนพอละอืม
เอาเดือนเนาะกดเดือน เสร็จสิ้น เรามาดูกัน เอาละ เราสไลด์ เดี๋ยวเร่งแสงจอสุดแล้วนี่
นี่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 ก็ได้เอานี่ปัดขึ้นไปเออ
เอออย่างนี้ดิ มาดูกัน
อันนี้จะไปหาอะไรคะ อ๋อนี่ไง นี่นะครับการฝากการเติมสู้ของคุณดิว
สุดยอดไหมเนี่ย